นายอำเภอปากช่อง ตรงหน้า ปัญญาหัด ยกอก
นายชยา ห้วยหงทองครับหัวหน้าอุทยานชาติเขาใหญ่ครับนะครับรู้สึกยินดีนะครับที่ท่านนายอำเภอได้มาเป็นประธานในวันนี้นะครับก็คือจะขอกล่าวถึงประวัติของศูนย์นี้หน่อยนะครับเนื่องจากผบ.ตร.ได้สั่งการทางผู้กำกับมาให้จะตั้งศูนย์ครับศูนย์เฉพาะกิจร่วมนะครับก็คือมีฝ่ายปกครองตำรวจนะครับแล้วก็ป่าไม้รวมกันนะครับก็เมื่อวันที่2 ธันวาคมท่านผู้กำกับการ
เขาใหญ่ ท่านกำนันตำบลหมูสี ท่านสื่อมวลชน ท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้สารวัตร เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เคารพรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ณ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวการที่พี่น้องประชาชนจะต้องเดินทางกลับเข้ามายังภูมิลำเนานะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางต้องช่วยกันรณรงค์สร้างความตระหนักและสร้างจิตสำนึกทางด้านความปลอดภัย แล้วก็พัฒนาไปสู่งานร่วมกันนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างเต็มความสามารถนะครับให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้การปฏิบัติงานของทุกท่านต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัย ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีความ
เอายกกำปั้นหน่อยนะรวมพลังหน่อยนะ ยกกำปั้นหน่อย มือขวามือขวา ครับ
ค่อยๆค่ะ
ขึ้นไหมครับ ค่อยๆเร่งครับนาย เร่งเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นอีกครับ
ธรรมดาธรรมดาเพราะว่าช่วงนี้มันรถเยอะด้วยเนาะแล้วก็ เรื่องรถ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
ได้
ไม่ต้อง
มีความตัวเนี่ยมีแล้ว